กลับมาในช่วงที่ 2 ของรายการค่ะ ในช่วงนี้จะพาไปดูเรื่องดินกันบ้าง จะทำการเกษตร เราต้องรู้จักดินนะคะว่าดินของเราเป็นอย่างไร และแน่นอนตัวช่วยที่ทำให้คุณผู้ชมสามารถรู้จักดินได้ดีที่สุดก็คือสถานีดิน วันนี้จะพาไปทำความรู้จักค่ะว่าหน่วยงานนี้เขาช่วยอะไรเราได้บ้างไปชมกันเลยค่ะ
ดินเป็นปัจจัยพื้นฐานหลักในการปลูกพืชทุกชนิด ดินแตกต่างกันไปในแต่ละสถานที่ ซึ่งดินแต่ละชนิดจะมีลักษณะและสมบัติของตัวเองที่แตกต่างกัน เกษตรกรทุกท่านควรรู้จักดินกันก่อนเป็นอันดับแรก ดินเหมาะสมกับการปลูกพืชหรือไม่ และมีลักษณะอย่างไร 1. ชั้นของดิน แบ่งตามความลึก ดินชั้นบน มีซากพืชซากสัตว์ที่เน่าเปื่อยสูง มีอินทรีย์วัตถุสูง มีสีเข้มกว่าชั้นอื่น ดินชั้นล่าง มีซากพืชซากสัตว์ที่เน่าเปื่อยน้อย มีสีอ่อนกว่าดินชั้นบน 2. สีของดินบ่งบอกถึงกระบวนการเกิดดิน แร่ที่เป็นองค์ประกอบของดิน ความอุดมสมบูรณ์ของดิน และการระบายน้ำของดินเป็นต้น เช่นดินสีดำหรือสีน้ำตาลเข้ม เกิดจากดินที่มีการทับถมของอินทรีย์วัตถุจำนวนมาก เป็นดินที่มีความอุดมสมบูรณ์ ดินสีน้ำเงินปนเทา เกิดจากดินที่มีการระบายน้ำไม่ดี ดินสีปลัก เกิดจากดินที่มีน้ำขังสลับกับการแห้งของน้ำในช่วงปี 3. เนื้อดิน พิจารณาจากชั้นดินที่มีลักษณะแตกต่างกัน 4. ช่องว่างในเม็ดดิน จะเป็นที่อยู่ของน้ำและอากาศภายในดิน ซึ่งการถ่ายเทอากาศและการระบายน้ำจะขึ้นอยู่กับความพรุนของดินดังนี้ ดินที่มีความพรุนมาก หรือมีช่องว่างระหว่างเม็ดใหญ่ จะระบายน้ำและอากาศได้ดี ทำให้พืชสามารถเจริญเติบโตได้ดี ธาตุอาหารแต่ละธาตุมีหน้าที่และความสำคัญต่อพืชแตกต่างกัน ธาตุอาหารทุกตัวล้วนมีความสำคัญ หากพืชขาดธาตุอาหารใดอาหารหนึ่งก็จะแสดงอาการผิดปกติให้เห็น ตามลักษณะอาการของธาตุอาหารแต่ละชนิด และธาตุนั้นจะเป็นตัวจำกัดการเจริญเติบโต และให้ผลผลิตของพืช ธาตุอาหารที่จำเป็นสำหรับพืชมีอะไรบ้าง ธาตุอาหารหลัก3ธาตุเป็นธาตุอาหารที่พืชต้องการในปริมาณมาก แต่ในดินมักจะขาด จึงต้องเพิ่มในรูปของปุ๋ยไนโตรเจน ฟอสฟอรัส และโพแทสเซียม ธาตุอาหารรอง3ธาตุ พืชต้องการมาก แต่น้อยกว่าธาตุอาหารหลัก แคลเซียม กำมะถัน และแมกนีเซียม ธาตุอาหารเสริม8ธาตุ พืชต้องการปริมาณน้อยแต่ขาดไม่ได้ ทองแดง โบรอน สังกะสี เหล็ก แมงกานีส โมลิบดีนัม คลอรีน และนิกเกิล เราจะรู้ได้อย่างไรว่าในดินของเรามีธาตุอาหารอยู่เท่าไหร่ สามารถตอบได้โดยการตรวจวิเคราะห์ดิน มาต่อกันที่สถานีตรวจดิน การวิเคราะห์ การตรวจวิเคราะห์ดิน เป็นการประเมินปริมาณธาตุอาหารในดิน ความอุดมสมบูรณ์ของดิน และความสามารถของดิน ในการสะสมและปล่อยธาตุอาหารออกมาให้พืชใช้ประโยชน์ เพื่อให้เรามีแนวทางในการปรับปรุงดิน และการใช้ปุ๋ยอย่างถูกต้องและเหมาะสม วิเคราะห์ดินได้อย่างไร วิเคราะห์ดินในห้องปฏิบัติการ ละเอียด ถูกต้อง แม่นยำ วิเคราะห์ดิน โดยใช้ชุดตรวจสอบดินภาคสนาม สะดวก ทันใจ ใช้งานง่าย ทำได้ด้วยตนเอง วิเคราะห์ดินกับหน่วยวิเคราะห์ดินเคลื่อนที่ เข้าถึง รวดเร็ว แนะนำ ใกล้ชิด ส่งวิเคราะห์ดินที่ไหน กรมพัฒนาที่ดินทั้งส่วนกลาง สำนักวิทยาศาสตร์เพื่อการพัฒนาที่ดิน และส่วนภูมิภาค สำนักงานพัฒนาที่ดินเขต 1-12 สถานีพัฒนาที่ดิน 77 จังหวัด โดยส่งด้วยตนเอง หรือผ่านระบบออนไลน์ e-service ตรวจสอบดินเพื่อการเกษตร ของกรมพัฒนาที่ดิน นอกจากนี้ยังสามารถส่งตรวจดิน ผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐอีกด้วย ยื่น จ่าย รู้ รับ เป็นบริการตรวจวิเคราะห์เบ็ดเสร็จในที่เดียว ประหยัดค่าใช้จ่าย สะดวก รวดเร็ว และติดตามสถานะการขอใช้บริการได้ เมื่อวิเคราะห์เสร็จสิ้น ก็จะได้รับคำแนะนำการใส่ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน และปริมาณการใส่ปุ๋ยตามช่วงเวลาของชนิดพืชอีกด้วย มาต่อกันที่สถานีปรับปรุงบำรุงดิน การปรับปรุงบำรุงดิน เพื่อให้ดินมีความสมบูรณ์เหมาะสมในการปลูกพืช ให้เจริญเติบโต และให้ผลผลิตดีอย่างยั่งยืน การทำการเกษตรติดต่อกันเป็นระยะเวลานาน โดยขาดการปรับปรุงบำรุงดิน เช่น การเพิ่มอินทรีย์วัตถุให้แก่ดิน จะส่งผลต่อสมบัติของดิน ทั้งทางกายภาพ เคมี และชีวภาพ ทำให้ไม่เหมาะสมต่อการเจริญเติบโตของพืช โดยหลักการปรับปรุงบำรุงดิน คือการจัดการเพื่อมุ่งสู่การทำให้ดินอยู่ในสภาพที่เหมาะสมสำหรับพืชที่ต้องการปลูก ในดินเดียวกัน หากปลูกพืชต่างชนิดกัน อาจจะมีรายละเอียดของการปรับปรุงดินต่างกัน การปรับปรุงบำรุงดิน ช่วยให้ดินมีความอุดมสมบูรณ์ และช่วยเพิ่มความเป็นประโยชน์ของธาตุอาหารพืช ด้วยวิธีการต่างๆ ดังนี้ 1. การปรับปรุงบำรุงดิน ด้วยปุ๋ยแร่ธาตุ แบ่งออกเป็น 2 กลุ่ม กลุ่มที่ 1 ปุ๋ยแร่ธาตุที่ได้จากหินและแร่ธรรมชาติ คือหินฟอสเฟตและแร่ซิลไวท์เช่น ปุ๋ยโพแทสเซียม กลุ่มที่ 2 ปุ๋ยแร่ธาตุที่ได้จากการผลิต โดยวิธีการทางเคมี เช่น ปุ๋ยแอมโมเนียมซัลเฟต ปุ๋ยทริปเปิลซูเปอร์ฟอสเฟต ปุ๋ยแร่ธาตุทั้งสองกลุ่มนี้ จะช่วยเพิ่มปริมาณธาตุอาหารให้ดินตามระยะเวลาที่พืชต้องการ เพื่อนำไปสร้างการเจริญเติบโต และผลผลิตได้ทันตามความต้องการของพืช 2. การปรับปรุงบำรุงดินด้วยปุ๋ยอินทรีย์ ได้แก่ ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยคอก และปุ๋ยพืชสด 3. การปรับปรุงบำรุงดินด้วยปุ๋ยชีวภาพ เป็นปุ๋ยที่ได้จากวัสดุมีจุลินทรีย์ที่มีชีวิต ซึ่งเป็นตัวช่วยสร้างหรือปลดปล่อยธาตุอาหารที่เป็นประโยชน์ให้กับพืช แยกตามชนิดของจุลินทรีย์ 4. การปรับปรุงบำรุงดินด้วยการไถกลบตอซัง เป็นการเพิ่มอินทรีย์วัตถุให้แก่ดิน ช่วยปรับปรุงบำรุงดิน ทางด้านกายภาพ เคมี และชีวภาพของดิน ก่อให้เกิดผลดี เมื่อเรารู้จักดินกันแล้ว เราเลือกปลูกพืชให้เหมาะสมกับดิน และต้องรู้ใจดินว่าต้องการธาตุอาหารเท่าไหร่ที่จะเพียงพอต่อความต้องการของพืชนั้น การเติมธาตุอาหารลงสู่ดินให้เหมาะสมตามค่าวิเคราะห์ดิน โดยการใช้แม่ปุ๋ย ซึ่งมีราคาต่ำกว่าปุ๋ยสูตร มาผสมให้ได้ปริมาณธาตุอาหารที่เหมาะสม ตามความต้องการของพืช จะช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายในการใช้ปุ๋ยลงได้ อีกทั้งยังให้ผลผลิตที่คุ้มค่าในการลงทุน และเป็นการใช้ทรัพยากรดินอย่างมีประสิทธิภาพ รวมไปถึงความสำคัญในการลดต้นทุนการเกษตร คือการใส่ปุ๋ยให้ถูกที่ในปริมาณที่ถูกต้อง และเวลาที่เหมาะสม การจัดการดินที่ถูกต้อง สถานี การเลือกพืชที่เหมาะสมกับสภาพพื้นที่ สภาพพื้นที่ลุ่ม ดินมีการระบายน้ำไม่ดี เลือกชนิดพืชที่ทนต่อน้ำขัง คือสโหนแอฟริกัน สภาพพื้นที่ดอน ดินมีการระบายน้ำและอากาศดี ควรปลูกปอเทือง ถั่วพุ่ม ถั่วพร้า และถั่วมะแฮะ อย่าลืมนะคะ ก่อนจะปลูกพืชทุกชนิดต้องรู้จักดินในพื้นที่ของตัวเองกันก่อนนะคะ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ กรมพัฒนาที่ดินทั้งส่วนกลาง สำนักวิทยาศาสตร์เพื่อการพัฒนาที่ดิน หรือส่วนภูมิภาค สำนักงานพัฒนาที่ดินเขต 1-12 สถานีพัฒนาที่ดิน 77 จังหวัดใกล้บ้านท่าน
การได้รู้จักสภาพผืนดินของเราว่าดินของเรามีความพร้อมสำหรับการปลูกพืชมากน้อยแค่ไหนเป็นเรื่องดีนะคะ เพราะว่าจะทำให้เรานั้นสามารถปรับปรุงพัฒนาดินของเราได้ถูกต้อง และทำการเกษตรได้อย่างมั่นคงและยั่งยืนด้วย ตอนนี้พักสักครู่ค่ะ ช่วงหน้ายังมีเรื่องราวดีๆรออยู่สักครู่เดียวค่ะ